มีอยู่วันหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ ชาวบ้านราชธานีอโศกทั้งหมู่บ้านได้พร้อมใจกันมารวมตัวกันที่อาคารบวรเพื่อช่วยกันไปปลูกหญ้าแฝก พืชพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หญ้าแฝกเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาผืนดิน แหล่งน้ำและชีวิตผู้คน เรามาที่แปลงเกษตรผืนใหญ่ที่ถมดินจนสูงให้พ้นระดับน้ำที่เคยท่วมในหมู่บ้านของเรา รากของหญ้าแฝกจะยังลึกตรงลงในดิน แม้ดินจะแน่นหรือขาดน้ำ รากเหล่านี้ช่วยยึดดินป้องกันการพังทลาย และกักเก็บความชุ่มชื้นได้อย่างมหัศจรรย์ เมื่อปลูกเป็นแถวรากและใบจะทำหน้าที่เหมือนตาข่ายกรองตะกอนลดการไหลบ่าของน้ำฝนทำให้ดินค่อยๆอุ้มน้ำไว้ และเกิดการฟื้นตัวของระบบนิเวศรอบๆนอกจากนี้หญ้าแฝกยังช่วยปรับปรุงดิน เพิ่มอินทรียวัตถุ และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เล็กนานาชนิด กลายเป็นระบบนิเวศขนาดย่อมที่เกื้อกูลทั้งธรรมชาติและมนุษย์ ผืนดินแปลงนี้เราตั้งชื่อให้ว่าสวนกตัญญูแผ่นดิน นอกจากหญ้าแฝกแล้วหมู่บ้านของเรายังน้อมนำแนวพระราชดำริบ้านวัดโรงเรียน หรือที่เรียกว่าสังคมบวร บ้านคือร่มเงาแห่งความรักความอบอุ่นที่พ่อแม่มอบให้ลูก เป็นที่แรกที่ปลูกฝังความกตัญญูวินัยและน้ำใจงดงาม วัดคือที่พึ่งทางจิตใจศูนย์รวมของศรัทธาและศีลธรรมที่คอยส่องสว่างในเส้นทางชีวิตไม่ให้หลงผิด โรงเรียนคือประตูแห่งปัญญา เปิดโอกาสให้เด็กๆและเยาวชนได้เรียนรู้เติบโต และเป็นพลังสำคัญของบ้านเมือง พระองค์ท่านทรงเชื่อมั่นว่าหากทั้งสามส่วนนี้ บ้านวัดโรงเรียนร่วมมือกันเกื้อกูลกัน ก็จะก่อกำเนิดเป็นสังคมบวรที่งดงาม แข็งแรงและยั่งยืน บวรไม่ใช่เพียงคำย่อ แต่คือสายใยแห่งความผูกพัน บ้านหล่อหลอมด้วยความรัก วัดเติมเต็มด้วยคุณธรรม โรงเรียนเสริมพลังด้วยความรู้ เมื่อสายใยทั้งสามถักทอเข้าด้วยกัน จึงกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในการสร้างคนดี คนเก่งและคนมีคุณธรรม เพื่อนำพาชาติไทยให้ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง นี่คือพระราชปณิธานที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา เป็นแสงนำทางให้พวกเราคนไทยทุกคน ได้หวงแหนดูแลและสืบสานสังคมบวรไว้เป็นมรดกอันล้ำค่า บนแผ่นดินไทยที่อุดมด้วยน้ำใจและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเล็งเห็นว่าเกษตรกรไทยจำนวนมาก ต่างเผชิญความยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินความไม่มั่นคง หรือการถูกกดราคาผลผลิต พระองค์จึงพระราชทานแนวทางสหกรณ์เพื่อให้ประชาชนรวมพลังกัน แก้ปัญหาด้วยความสามัคคี หมู่บ้านของเรามีการจัดตั้งสหกรณ์ที่ชื่อว่าสหกรณ์การเกษตรคนของแผ่นดิน สหกรณ์ของเราไม่ใช่แค่ที่ขายของ แต่เป็นที่รวมใจรวมแรงของคนทั้งหมู่บ้าน เป็นการสร้างครอบครัวใหญ่ที่มีความซื่อสัตย์ ความพอเพียงและความไว้วางใจ เป็นสายใยผูกพัน เพราะแท้จริงแล้ว สหกรณ์ไม่ใช่เพียงเรื่องเศรษฐกิจ แต่คือเรื่องหัวใจ หัวใจที่เรียนรู้การแบ่งปัน หัวใจที่เติบโตไปพร้อมกับชุมชน หัวใจที่เดินตามรอยพระราชดำริแห่งความพอเพียง วันนี้เราทุกคนมาช่วยกันปลูกหญ้าแฝก สัญลักษณ์แห่งความรัก ความเมตตาและพระปรีชาญาณของพระมหากษัตริย์นักพัฒนา เรามีสายใยแห่งความผูกพันจนกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในสังคมบวร ที่งดงามแข็งแรงและยั่งยืน และเรามาช่วยกันฝันถึงอนาคตที่คนทุกคนอยู่พอดี กินพอดี ขอให้เรามารวมพลังกันแก้ปัญหาด้วยระบบสหกรณ์เพราะเราคือคนของแผ่นดิน